ตอนนี้ก็คือ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไป ที่ หอฉัน ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่คือบรรยากาศ ระหว่างการเดิน แดดร้อนมากเลยนะครับ นี่ เราเดินเราก็จะผ่าน อาคารเรียนรวมนะครับ จุดแรกเลยก็คือผ่านอาคารเรียนรวม ก็จะมีร่มให้เราเดิน ก็คือตรงต้น นี่นะครับ นี่ตรงต้นนี้จะผ่านอาคารเรียนรวม นี่ตรงนี้ แต่ตรงนั้นแดดร้อนเราไม่เดินไป นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หน้าอาคารหอฉันแล้วนะครับ นี่ หอฉันก็จะมีสี่ชั้นนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามของ โรงแรม เก้าสอง นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นโรงอาหาร ของ เก้าสอง นะครับ นี่ห้องอาหาร เก้าสอง นะครับ นี่ นี่ก็คือบรรยากาศข้างใน อาคารหอฉัน ก่อนฉันเพลนะครับ ก็จะมี การ คัดกรอง ของ เจ้าหน้าที่นะครับ จะเป็นการวัดไข้แล้วก็ ฆ่าเชื้อนะครับ ตอนแรกมาก็เลยก็ต้องสวมแมสนะครับ สวมแมสแล้วก็วัดไข้ ด้วยเครื่องนะครับ วัดไข้โดยเครื่อง วัดไข้โดยเครื่อง แล้วก็มีการ มีเจลล้างมือนะครับ ตอนแรกเลยก็คือแบบต้องถอดรองเท้า วางบนชั้นนะครับ ให้เรียบร้อย ก็จะผ่านเครื่อง ที่ฆ่าเชื้อโรคนะครับ เครื่องสแกน นี่เครื่องก็จะบีบน้ำนะครับ หลังจากการบีบเจลของ พี่ยามแล้วนะครับ นี่ก็จะผ่านเครื่องฆ่าเชื้อนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนหอฉันนะครับ ไปกันเลย อาคารหอฉันนะครับนี่ ก็จะมีการหยิบบาตรนะครับ ตอนนี้ ที่ หอฉันก็จะมีการ ฉัน ภัตตาหารโดยมีบาตรนะครับ นิสิตก็จะมาหยิบบาตร นิสิตก็จะมาหยิบบาตร แล้วก็จะเอาบาตรไป เอ่อ บิณฑบาตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู การใส่บาตร ใส่บาตร นี่นะครับใส่บาตร จากใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ก็ เนี่ย พระสงฆ์ทุกรูปนะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับ ก็ จะมานั่ง เพื่อรอการพิจารณาอาหารนะครับ นั่งอย่างเป็นระเบียบนะครับ โดยมีระยะห่างนะครับ มีโต๊ะ นะครับ การ นั่งฉันนะครับเนี่ย